ผมกำลังหามุมอยู่ ไปซื้อ กำลังหามุม แวะมาคุยกับทุกคนแป๊บหนึ่ง ปีใหม่ไปไหนกันบ้างครับ สวัสดีครับ คนดื้อไปไหนกันบ้างครับ ปีใหม่ มีใครอยู่กรุงเทพไหมครับ ผมอ่านไม่ค่อยทันอะ นี่ผมยาวแล้ว ดู นี่ผมยาวแล้ว ดูดิผมยาวแล้ว ผมยาวแล้ว สวัสดี 3,800 คน ด้วยครับ เป็นไงกันบ้างทุกคน 4,200 คนสวัสดีครับ เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ เมื่อวานก็ แฟนๆมาหาเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากอะไรเงี้ย แฟนๆมาหาเยอะมาก แฟนๆแบบเพิ่งเคยไปโคราชแล้วก็เพิ่งเคยไปอีสานครั้งแรก เป็นแบบครั้งแรกเลยอะไรเงี้ย ไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปเลยครับ ก็แฟนๆที่โคราชก็ cheer up เยอะมาก แล้วก็ เขาก็หลายๆคนก็ดู joy อะไรเงี้ย แล้วก็มีแฟนๆหลายๆคนที่เป็นแบบว่า มาจากหลายๆที่มาหาก็ ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นงานสุดท้ายของปีของผมแล้ว ณ ตอนนี้นะ หรือว่าผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบ ได้งานด่วนก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ไม่แน่ใจเลยว่าจะได้ไปไหนอะ แต่ว่า ถ้าได้ไปก็ได้ไปทำงานก็ดีไม่ติด ก็ยังว่างอยู่นะครับ จนกว่าจะ ปีใหม่ก็ยังว่างอยู่นะ ถ้าใครจะอัญเชิญเรียนเชิญก็ไม่ติดนะครับผม I love my job I love my job <laughs> ไหนคุยกันหน่อยเร็ว คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยเร็ว แต่ผมอ่านไม่ค่อยทันนะ ไหนไหนเราถามผมหน่อยเร็ว พี่ฟอสอะไรผมอ่านไม่ทันอ่ะ พี่ฟอสมีแผนจะไปเที่ยวไหนไหม มีแต่ว่าเราพี่ไม่บอกเราหรอก บอกไม่ได้ ชอบไปไหนแล้วก็ เสร็จแล้ว แล้วทุกคนถึงรู้ ไม่ชอบ real time เพราะว่าถ้า real time ก็ อาจจะมี คนมาบังเอิญเจอเราได้ Recap ถามอะไรหน่อยเร็ว ถามผมเร็ว ณ ตอนนี้เป็นนาทีอยากตอบ ตอบได้ครับ เพราะว่าผมไปไหนไม่ได้ ตอนนี้กำลัง ชาร์จแบตรถอยู่ มีเวลาคุยกับทุกคนอีกประมาณ 17 นาที แล้วแบตรถจะเต็ม ชาร์จไวด้วย ชาร์จไวด้วย รีวิว เอ๊ะ อ่านไม่ทันเลยอะ เรียกพี่ฟอร์ดว่าเฮียได้ไหม ได้ครับ ถ้าพี่อ่านหนูจะไปวิ่งรอบหมู่บ้าน วิ่งเลย แท็กมาบอกด้วยนะ ถ้าพี่อ่านหนูจะไม่ไปโรงเรียน พี่อ่านแต่หนูไปโรงเรียนได้ไหม อย่าโดดเรียน นั่งเรียนนะ พี่อยากลองทำสีผมบ้างไหม เคยทำแล้วมันไม่เข้ากับพี่อะครับ หมายถึงว่าทำแล้วแบบรู้สึกไม่หล่ออะเออ เค้าดาวน์ไหน ยังไม่รู้เลยครับ ตอนแรกว่าจะไปเที่ยว หลายๆที่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ ขอทำงานทุกวันเลยได้ไหมอะไรเงี้ย ไหนๆก็ทำมาตลอดแล้ว ถ้าพี่อ่านหนูจะตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนด้วยเนอะ ได้ครับ มีเวลาผมพักผ่อนอยู่แล้ว เพราะว่าผมใส่วูฟ ผมก็จะดูว่าตัวเองพักผ่อนได้เท่าไหร่ ชวนคุยหน่อยเร็ว มีเวลา15 นาทีทุกคนชวนผมคุยหน่อยเร็ว ปีนี้ที่มียังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกไหม ก็เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะมาก คือจริงผมอยากเรียน ร้องเพลงเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีหน้าจอมันมืดอะ คือผมอยากเรียนร้องเพลงเยอะกว่านี้ แต่ว่า ผมอะ ไอบ่อย ไอแบบไม่มีสาเหตุทุกคน ถ้าใครตามผมจะรู้ว่า ผมอะไอบ่อย ไอแบบไอแห้งด้วยนะ ไอแบบไอน่ากลัวเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เคยไปหาหมอมาแล้วหมอบอกผมเป็นภูมิแพ้ มันก็เป็นๆหายๆอะไรเงี้ย on on off off ก็นอยเหมือนกัน ก็คุยกับครูก้อง ครูก้องบอกว่าฟอสเป็นคนเดียวที่ไออ่ะ ในลูกศิษย์ทั้งหมดอ่ะ ผมยังงงเลยว่าทำไมผมไอวะ เนี่ยผมพูดเยอะๆผมก็จะไออีกแล้ว อยากรักษาให้มันหายมากเลยแบบพูดตรงๆแบบรำคาญมากเรื่องไอเนี่ย control ไม่ได้จริง พูดเยอะก็ไอ ใช้เสียงเยอะก็ไอ ร้องเพลงนานๆก็ไอ ใช้เสียงมากๆก็ไอ เส้นเสียงขยับเยอะก็ไอ แล้วเป็นไอแห้งอะไรเงี้ย รำคาญมาก รำคาญเรื่องนี้คือโคตรรำคาญเลย ไม่รู้ทำไมต้องไอ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้ว control ไม่ได้ด้วย ถ้าอ่านจะเมนพี่ตลอดไป เลิศ อยากหายไอเหมือนกันอะ เบื่อมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบรำคาญที่สุดละของชีวิตช่วงเนี้ยเรื่องไอเนี่ย คือผมโคตรรำคาญเลยมันไอเลยขนาดนั้นก็ไม่รู้ รู้สึกว่าหนึ่งเสียบุคลิกภาพ control ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าพอมันไอมากๆเวลาอัดเพลงหรือเรียนร้องเพลงก็มีปัญหาเพราะว่า เหมือน HP เราต่ำอย่างเงี้ย เลือดเราหมดไว เราจะพัฒนาตัวเองก็ทำได้ไม่เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย คือสมมติว่า เลเวลเลทคนอื่นเขาอัดเพลงกันเงี้ย 2-3 ชั่วโมงใช่ไหมผมอัดเพลงหนึ่งต้องมี6อ่ะ เพราะผมไอบ่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็ต้องอัดอัดหยุดหยุดด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อยาก ตัดความรำคาญนี้ทิ้งไม่รู้ทำไงเหมือนกัน รักษามา3โรงพยาบาลแล้วไม่หายสักที แต่ไม่ได้เป็นเลยนะไปตรวจมาแล้วปกติดูไซนัสเอาลำกล้องส่องคอ ใช้ยานู่นนั่นนี่ไม่รู้ทำไงแล้วเหมือนกัน เมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะเพิ่งมาเป็นตอนโต ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับปอดนะครับ เพราะว่า เคยไปเอ็กซเรย์ก็ หมอบอกว่า ปกติทุกอย่าง คือผมว่าผมก็ดูเอ๊ะทำไมมันมืดวะ คือผมว่าผมก็ดูแลตัวเองดีนะ แต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันไอ12เป็นแม่ได้ไหมเป็นได้ครับหม่ามีเด็ก ไม่ติดเลย อากาศกทมมันเป็นพิษ ผมว่าทุกที่แหละมันก็ โอโซน โลกเรามัน แย่ลงทุกปีแหละ เข้าใจใช่ไหม ออกซิเจนมันน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าเมืองมันโต คนมันเยอะขึ้น การใช้พลังงานฟอสซิลหรือพลังงาน ใดๆมันก็ทำให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกเมืองที่มันขยายตัวขึ้น เป็นแอ่งกระทะอีกกรุงเทพฝุ่นมันก็จมลมมันก็ไม่พัดตึกมันก็สูง BTS ก็สร้าง ผมว่าองค์ประกอบของเมืองแหละหลายๆอย่างอะไรเงี้ยที่มันทำให้ ลมมันไม่โฟ แต่ผมมานั่งคิดเมื่อก่อน <coughs> มันก็ไม่เป็นนะ งงเหมือนกัน สักวันหนูจะไปเจอพี่ฟอยได้สัญญา มาเจอนะครับ ลองพักต่างจังหวัดดูไหม ไปไหนดีอะ ที่ไหนอากาศดีๆบ้างในกรุงเทพ วันนี้ว่างครับ ไม่มีงานแล้วครับ ว่างยาวเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วช่วงสิ้นปีผมก็ไม่ค่อยมีงานอยู่แล้วอะ แต่เห็นมีคนแท็กมาอยู่ว่าปีนี้ผมมีงานประมาณ109งานป่ะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันอะ11เป็นแม่ได้ไหม ได้สิครับ ฮอกไกโดยังไม่เคยไปเลยอะมีหิมะใช่ไหม ช่วงนี้ค่าเงินถูกด้วย ดีนะผมอะปีที่แล้วผมเคยเกือบจะแลกเงินญี่ปุ่นเก็บไว้ตอนแบบ22เงี้ย21อะเคยเกือบแบบ จะแลกเก็บไว้อะไรเงี้ย ดีไม่แลกนะตอนนั้นอะชั่งใจตอนนั้น เพราะว่าเห็นข่าวเศรษฐกิจแบบญี่ปุ่นเขามี แบบสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็มีแบบ แฟกต์ในประเทศค่อนข้างเยอะที่ทำให้ เศรษฐกิจมันไม่โตอะ แล้วก็ไหนจะมี ปัญหาเศรษฐกิจหลายๆอย่าง ผมก็เลยรู้สึกเออตอนนั้นดีนะที่ไม่ได้ซื้อ แต่ญี่ปุ่นเป็นประเทศ ที่แบบว่า คนไทยไปเยอะมาก คนไทยไปเยอะจริงๆ เทรนเที่ยวญี่ปุ่นก็ยังเป็นที่ฮิตของหลายๆคนทั่วโลก ก็อยากไปเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าไปช่วงนี้น่าจะ <laughs> คนไทยน่าเยอะมากก็เลยยังไม่ไปดีกว่า เสียงน้องเพิ่มน่ารักมาก เออใช่ใช่ใช่นโยบายแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเฮ้ยทุกคนเห็นผมอย่างนี้ผมตามข่าวเศรษฐกิจโลกนะ ผมแบบอ่านผมชอบอ่านอะไรเงี้ยผมอ่านทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ที่เป็นข่าวเศรษฐกิจอะผมชอบอ่านนะมันเพลินดิประวัติศาสตร์ผมก็ชอบอะไรเงี้ย จริงๆชอบหมดเป็นคนแบบดูทุกอย่างเป็นมนุษย์เป็ด ไปเรื่อยอะไรเงี้ย ชอบดูประวัติศาสตร์ความเป็นมา ชาตินี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อารยธรรมนี้ล่มสลายยังไง คือดูหมดอะ ชอบมากมีใครเป็นเหมือนผมไหม เพลินอะ รู้สึกว่าโลกเรามันกว้างใหญ่จัง กัดกูดีนะตายซะ ตอนไหนหลานจะมีเสียง ตอนไหนหลานจะมีเสียงเหรอ ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่เบื้องบนจะบัญชา <laughs> อยู่ที่เขาอยู่ที่ค่าย แต่ถ้าโทมาฟอกมีเสียงเสียงโทมาฟอกจะเป็นยังไง ผมว่าเสียงต้องตะมุตะมิแน่ๆเลย อยากให้เสียงแบบไหนเหรอเสียงน่ารักอะ อยากให้เหมือน หลานๆหลายๆคนที่มีเสียงก็ผมว่าเสียงก็โทนคล้ายๆกันนะไม่ได้ต่างอะไรกันมาก สำหรับผมนะ แต่อาจจะแบบซ่าๆหน่อยอะไรเงี้ย ผมไม่อยากได้ยินเสียงของโทมาฟอกอโวเชียน แล้วก็จัมโม่ผมอยากรู้ว่า เด็กดื้อ3คนนี้ถ้ามันอยู่ด้วยกันอะเวลามันคุยกันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบส่วนตัวนะครับ แต่ว่าถ้าในมาสคอตของน้องๆ ที่เป็นของ GL ผมชอบตัวไหนสุดเหรอ คือถ้าตอนเนี้ยผมชอบของเอมี่บอนนี่ชื่ออะไรนะชื่อแอนนี่ปะ มันดูน่ารักดีอะ น้องดูปุ๊กปิ๊กอะ ชื่อเอนนี่ใช่ไหมเอนนี่น่ารัก ดูเหมือนเด็กดี แต่พวกนี้ฮิวใจได้จริงนะ น่ารักอะมัน feel เหมือนเราเล่นกับแมวอะ ดูแล้วมันมีความสุขอะ feel นั้นจริง ตอนแรกก็ไม่ get จนโพก้าซังเกิดมาเนี่ยโอ้โหดูซังเยอะมาก ตอนยังมีซัง แค่คนเดียวนะซังน่ารักมาก รู้เลยว่ามันไอคำว่าหายเหนื่อยมันเป็นยังไงจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริง feel มันแบบ feel มันดีอะน้องก็เหมือนแบบ น่ารักคุยได้อะไรเงี้ยอยากให้ฟอกคู่ใครเหรอ ฟอกเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าฟอกจะคู่ใครเพราะว่าเขาอาจจะ puppy love ก็ได้ แต่เห็นมีความน่าจะเป็นสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นโม่ปะ เพราะว่ามันมีวันที่รวมพลที่ตึกข้างล่างแล้วแบบฟอกมีอาการกับโม่อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ตอนนี้นะเห็นเพราะว่าก็ยังเห็นฟอก ไปจุ๊บ ลูกจอร์จกวินอยู่เลยอะไรอย่างงี้ จัมโม่คนเลงเยอะ เลงเยอะจริงเพราะพ่อมันศัตรูเยอะ <laughs> พ่อมันโจทย์เยอะ พ่อมันซ่า พ่อมันซ่า รีวิวพี่จิมมี่ พี่จิมมี่เก่ง เป็นคนมีเป้าหมายชัดเจนทำอะไรชัดเจน เป็นคนไม่ซอฟต์ เป็นคนพูดตรงๆจริงใจ ผมว่าผมก็ตรงนะ ผมว่าผมก็สติ๊ก พี่จิมนี่ยิ่งกว่าผมเยอะ อาจจะด้วยความที่เขาเป็นหมออะไรเงี้ยผมเลยมีแบบติดเล่น รีวิวตัวเองเหรอ ก็ถ้ารีวิวตัวเองก็ยังรู้สึกว่า ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าอายุมากขึ้น จริงนะคนยุคนี้โตผมว่าคนยุคนี้แก่ช้าเข้าใจปะ ถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา24 25 26 27เนี่ยเขาก็แต่งงานกันแล้วอะ คนนี่ผมปีหน้าผม29แล้วอะ ผมยังเป็นรู้สึกเป็นวัยรุ่นอยู่เลยทั้งที่จริงๆถ้าเป็นยุคพ่อแม่ผมคือมีลูกแล้วอะ ป๊ามีผมตอนป๊า30มั้งหม่ามีตอน27หรือ28อะผมจำไม่ได้นะไม่รู้ผมไม่แม่นเหมือนกันผมก็ลืม เฮ้ยแต่ว่า ถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นอะรุ่นยายอะ เด็กกว่านั้นอีกนะ คือยายจ๋าผมอะที่เสียไปอะ เขาเสียตอน84ใช่ไหม ทวดอะ มีลูก15คน ลูกคนแรกเขาน่าจะตอนประมาณ15 16ผมไม่แน่ใจนะแต่เขาเด็กมากอะ ใช่แล้วเขามีลูกกันเร็วมากเมื่อก่อนอะมี15คนอะ เฮ้ยแต่ว่าคนยุคก่อนตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้วอะเขามีลูกกันไวอยู่แล้วครับเพราะว่ายุคก่อนนะ ด้วยความที่ ผมว่า มันเป็น nature ของคนสมัยนั้นแหละ ออกเรือนแต่งงาน ผมว่าคนยุคนี้แต่งงานช้าขึ้นเรื่อยๆนะ มันเป็นประวัติศาสตร์นะไม่ มันเป็น fact นะครับมันคือเรื่องจริง ผมว่าคนยุคนี้โตวัยคือผมว่าคนยุคนี้วัยรุ่นอ่ะมันยาวขึ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย15จนถึงแบบ22เนี้ยรู้สึกว่าเป็นวัยรุ่นพอหลัง25หรือแบบ24มาก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ถูกป่ะเพราะว่าต้องแต่งงานมีลูกแต่คนยุคนี้ตั้งแต่15ผมว่าจนถึง35ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะ ดูพี่เตดิพี่เตยังดูเด็กอยู่เลย ออฟกันเตนิวยังดูเป็นแบบ เด็กมหาลัยอยู่เลยอะ จบปีแล้วมีอะไรอยากบอกตัวเองไหม สนุกดีนะไอ้ฟอสไปกันต่อ เหนื่อยก็พัก นอนตื่นมาก็หายเหนื่อย I love my job อืมใช่ พี่ฟอสนอนก่อนไหมคือตาพี่มีแค่นี้จริงแล้วขนตาพี่ยาวด้วยแล้วแสงมันลงหัวไงพี่ก็เลยดูง่วง รักทุกคนนะครับ รักแฟนคลับนะ มีความสุขมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตสงบสุขเกินไป ก็เข้ามาเล่น X กันได้นะครับ เพราะทุกคนรู้สึกว่า X มันเป็นฟีลแบบ ทุกคนหัวร้อน Facebook คือ สังคม Facebook คือสังคมเครือญาติ คือชาวบ้าน ติดตามข่าว IG คือแบบไลฟ์สไตล์ส่อง คนนู้นคนนี้ชีวิตดี TikTok คือเรื่อยเปื่อย เนาะว่าไหมทุกคน I love TikTok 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 อ้าวเหรอห้ามพูดเหรอ I love TikTok I love TikTok ไม่รู้ว่าห้ามพูดขอโทษขอโทษ อุ๊ยเต็มแล้ว ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่ก็มีความสุขมากๆทุกคน I love TikTok นะครับ I love TikTok I love my job I love TikTok I love my job ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่ก็มีความสุขมากๆทุกคน I love TikTok นะครับ I love TikTok I love my job I love TikTok I love my job.